มาดูค่า capacitor ที่เปลี่ยนในตัว Vigo นะครับ ที่จะซ่อมแผงหน้าปัดมีค่าอะไรบ้างนะครับ ก็มีค่า 330 ไมโครฟารัด 35 โวลต์ ซื้อมา 1 ตัวนะครับ ไปสั่งซื้อมา แล้วก็ค่า 100 ไมโครฟารัด 35 โวลต์นะครับ 1 ตัว แล้วก็ค่า 10 ไมโครฟารัด 35 โวลต์นะครับ สั่งซื้อมาเลย 1 ตัว แล้วก็ค่า 100 ไมโคร 16 โวลต์นะครับ 2 ตัว แค่นี้ครับ 5 ตัวที่จะต้องเปลี่ยนบนแผงหน้าปัด วีโก้นะครับ ที่มีอาการ t-belt กระพริบ แล้วก็เลขไมค์ไม่ขึ้นนะครับ เข็มอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับ ต้องเปลี่ยน 5 ตัวนี้ครับ คือถ้าเราเปลี่ยนแค่บางตัว เดี๋ยวใช้ไป เดี๋ยวตัวอื่นก็จะเสียอีกก็เปลี่ยนทั้งชุดเลย 5 ตัวนะครับ นี่ครับ ก่อนเปลี่ยนผมซื้อมาเดี๋ยวจะต้องวัดค่าก่อนนะครับ ว่ามันตรงตามค่านี้ไหมบางทีอาจจะเสียมาจากโรงงานเพื่อความ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เราจะได้วัดค่ามันก่อนที่จะประกอบลงไปที่บอร์ดนะครับ โดยใช้มิเตอร์นะครับ วัด ผมจะวัดให้ดูครับ ก็ปรับมิเตอร์นะครับ มาตรงที่ วัด capacitor นะครับนี่ครับ หรือว่าเอาตัวเล้ง แล้ววัด ที่ตัว 10 ไมโคร นี่นะครับ ใช้มือเดียว จี้แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับก็จะขึ้นมา 10 ไมโคร โอเค ตัวนี้ผ่านนะครับ ได้ละตัวหนึ่ง ที่เราจะต้องเปลี่ยน เอาไปใช้เปลี่ยนได้ก็คือ ดีนะครับ ถ้ามันเสียเราต้องหาตัวใหม่ครับ ถ้าค่ามันไม่ได้ตรงตามที่ ค่าเขากำหนดนะครับ ตัวนี้ค่า 100 นะครับ เนี่ยก็ขึ้นมา 106 ไมโครฟารัด โอเค ตัวนี้ผ่านนะครับ ใช้ได้ ก็เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยน นี้ ก็คือ 100 ไมโครเหมือนกัน แต่ว่า โวลต์มันแตกต่างกันนะครับ ขนาดคือใหญ่เล็กตามขนาดของโวลต์นะครับ ตัวนี้ 35 ตัวนี้แค่ 16 ตัวมันจะเล็ก แต่ 100 ไมโครเหมือนกัน เนี่ยขึ้นมา110จี้สักพักหนึ่งรอตรงเขาจะดิ่ง นี่ได้มา105โอเคครับผ่าน ตัวหนึ่ง100ไมโครใช้2ตัวนะครับ ใช้ ใส่ให้ตรงนะครับจะเอา16ไปใส่35ไม่ได้ครับเดี๋ยวพังครับโวลต์แต่ละจุดมันจะไม่เท่ากัน จี้สักแป๊บหนึ่ง อันนี้ขึ้นมา105เหมือนกันครับ จะเขียนมา UF นะครับ105ไมโครฟารัด ตัวนี้330นะครับ ตัวใหญ่สุด330 35โวลต์ อันนี้ขึ้นมา 0.346 มิลลิฟารัดนะครับ จะมีเขียนตัว M นะครับเห็นไหมครับ 1,000 ไมโครฟารัดเท่ากับ 1 มิลลิฟารัดนะครับ MF นะครับเห็นไหม มันจะ หน่วยคนอาจจะงงเรื่องหน่วยนะครับ เดี๋ยววัดอันนี้ให้ดูที เนี่ย เขียน 105 ตัวข้างบนเห็นไหมครับ จะเขียน UF เล็กๆนะก็คือ 105 ไมโครฟารัดนะครับ เราอย่าไปนึกว่าไอ้ตัวใหญ่นี่คือค่ามันน้อยกว่าจริงค่ามันเยอะกว่านะครับ ดูหน่วยที่มิเตอร์ด้วยนะครับ เนี่ยมันเขียน 0.34 ก็จริงแต่มันตรงจะมีเขียน MF อยู่ที่มิเตอร์ไหมครับเนี่ย ค่านี้จริงๆคือมัน345 ไมโครฟารัดนะครับเนี่ย 0.3 เดี๋ยวบางคนอาจจะ ไม่ค่อยได้ใช้มิเตอร์อาจจะงง ว่าเลขเราสั่งซื้อ 330 ไมโครฟารัดมาทำไมได้ 0.3 ไมโครนะครับจะไปเข้าใจผิดนะดูตรงหน่วยมิเตอร์นะครับ โอเคไอ อะไรที่เราสั่งซื้อมา 5 ตัวนี้ผ่านนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เดี๋ยวผมจะไปประกอบใส่ซ่อมหน้าปัดนะครับ ก่อนจะซ่อมก็วัดค่านิดนึงเพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่เราใส่ของที่ไม่ดีลงไปแล้วก็ เสียเวลาอีกนะครับ โอเคครับ